ทัวร์ไปเจอรูปปั้นเดินเข้าไปมันจะเป็นเส้นทางให้เราเดินเลย แล้วก็เขาจะบอกว่า เนี่ยมันจะมีบูธตรงนี้ถ่ายรูปนะถ่ายรูปฟรีถ่ายเลยไปได้เลยเงี้ย
ใช่ใช่ ตาม stadium tour อ่ะ
ผมก็ไปยิ้มดิ
<laughs>
ยิ้มถ่ายถ่ายก็รอคิว
เออ เออ
แล้วเดินไปเขาแบบเขาจะบอกตลอดเลยว่าก่อนกลับอย่าลืมไปตรงบูธ merchandise นะมีนั้นมีนี่มีนั่นเงี้ย
อืมอืม
แล้วผมก็ไป พอไปเสร็จก็แบบอ้าวมีรูปเราว่ะเงี้ยเราก็ดีใจเออเขาถ่ายไว้แบบสนามเขาแบบดูแลดีนะเงี้ย
มีรูปเราด้วยเออ ครับอ่า
เพราะอย่าลืมเราเข้าไปเราเสียตังค์นะ
ใช่
ใช่เราต้องซื้อตัวเขาไปสนามเขาดูแลดีนะเงี้ยผมก็กวาดเลยกวาดมาทุกรูปเลยกวาดมาโอ้
ถูก เออเขาให้ฟรีแน่เลยเออ ครับ
this not free
นี่สุดเลย <laughs> บินตามมาเลยบิน
ภาพแบบเหมือนแบบเวลาเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
บ้านเราอะ
แล้ว มีหน้าเราติดจานอ่ะ
ที่เขาถ่ายแบบติดจานอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละอย่างนั้นเลยคือแบบอ้าว
พี่ลาโชว์หน่อย
อ้าวแต่ก็ต้องซื้อ นี่
มันเก็บไว้ครั้งหนึ่งกล้องไหนดี
ต้องทางไหนดี
นี่
นี่ แล้วไปถูกยุคด้วย
ไปถูกยกด้วย2018 2019อันนี้นะฮะ
ครับผม
นี่ชูเสื้อพี่ศิลาเลยนี่เขาบอกด้วยว่าพี่ศิลาค่าเหนื่อยปีละ8 ล้านปอนด์แต่ว่าคุ้มมากนะฮะเออนะฮะ
คุ้มมาก
คุ้ม
ไม่ต้องบอกว่า
ค่า
ถือว่าไปถูกช่วงนะเพราะว่าเขาอยู่ไม่นาน
เฮ้ยหายากนะพี่ปีครึ่งเองเขาอยู่อ่ะ
ใช่ ใช่ก็คือ
ถือว่าเป็นของแร
ไปถือว่าเป็นของแร
พี่ศิลาเล่าเลยอันนี้ชูเสื้อแล้วพี่ศิลานามเทพ
นี่ ชูเสื้อแล้วนามเทพแล้ว
เฮ้ยเบอร์13มีเหตุผลไหม
ผมเกิดวันที่13
วันที่13นะพี่โอ้
แค่นั้นเลย
โอเค lucky number พี่
lucky number
ต่อให้เลยครับ
มาเสร็จ อันนี้ก็เป็นวันที่ผมเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลนะครับ
<laughs> ขึ้นหนังสือพิมพ์ด้วยไง
แล้ว ก็มีคุณลากาเซต
คุณลากาเซตมารับด้วยอ่ะเออโอเค
แล้วก็เขาชมผมอยู่ว่า ศิลา is an amazing natural
เออ
talent and will be a great
เออ
squad addition
เป็นไงมีพรสวรรค์โดยธรรมชาติแล้วเป็นการเติมเต็มที่ยอดเยี่ยมโอ้โหลากาเซตยังต้องมารับพี่เลยนะ
ใช่ป่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> ต่อเลย
เราก็ถ่ายเท่ไปดิ
เออ
เนี่ยมีขึ้นป้ายให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยในสนามด้วยนะ
มีชื่อเป็นไง
เป็นไง
อยู่ระหว่างโอบายองกับลากาเซต
โอซิล
โอซิล
ต้องอยู่ต้องหลีกทางให้พี่หมดเลยนะ
ใช่ใช่
เออเจ๋งเจ๋ง
เพราะเป็น key maker
เป็นคีย์เป็นคีย์เป็นคีย์นะ นี่
<laughs> อ่ะอันนี้ผมลืมเซ็นมา
<laughs> โอ้ค่าตัวพี่ศิลา120 ล้านปอนด์เลยนะฮะสถิติพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้เลยนะเนี่ย
<laughs> โฉมหน้าคือแบบอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคำขอบคุณจาก
อ๋อ ครับ
คุณเอมิลี่เขา
อืมโอเค เฮ้ยถือว่าของ rare พี่ถ้ามองอีกมุมอะ
แรแรแร
ปีครึ่งเองอะถ้าไม่ได้ไปในช่วงเวลานั้นก็คือไม่ได้เจอแบบนี้
ใช่ก็ถือว่าเราจะไม่ได้ถ้าเป็นรูปกับอาร์เซนเวนเกอร์กับอาร์เตต้าอาจจะไม่มีค่าเท่านี้
ไม่เหมือนนะคนอื่นอาจจะมีเยอะนะ
ใช่ถือว่าเป็นของหายาก
พี่เอาเอมิลี่ดีกว่านะครับ